สวัสดีทุกคนวันนี้ตื่นมา อยากกินอะไรแซ่บๆอีกละ ไปค้นดูในตู้เย็นอ่ะมีหมูสับโปรตีนเกษตรอยู่จ้า เอามันมาทำพร่าละกัน เออ เริ่มเลยนะ ตั้งน้ำเดือดดีๆ ไม่ต้องเยอะนะน้ำอ่ะ รวนรวนหมูลงไปให้สุก เอ๊ะ ดูมันดูน้อยไปหรือเปล่าวะ เลยว่า ปอกกุ้งมาใส่ซะหน่อยนะ นี่เลย จะได้อิ่มๆ พอรวนกุ้งกับหมูสุกดีแล้วก็รอให้มันเย็นนิดนึงนะ แล้วก็มาปรุงรสนะ น้ำปลา น้ำตาล น้ำมะนาว เสร็จปุ๊บใช่ไหมอ้าว เราไม่มีข้าวคั่ว เราก็เลยใช้ผงลาบแบบสำเร็จรูปอะที่เขาแบบว่าผสมข้าวคั่วไปแล้วว่าเอามาโรยๆ แล้วก็โรยพริกป่นเพิ่มไปนิดนึงเพิ่มความแซ่บ แล้วก็โรยใบมะกรูดซอย ตะไคร้ซอย หอมแดงซอย เนี่ยที่เราลองรอให้มันเย็นนิดนึง เพราะว่าเนี่ยผักพวกนี้มันจะได้ไม่ตายนึ่งอะนะ เสร็จปุ๊บก็โปะท้ายด้วยโหระพาจ้า หอมรุ่มเลยตอนนี้ นี่เลย คลุกเคล้าให้เข้ากันดีก็ตักใส่จานนะ นี่ข้าวเหนียวนึ่งไว้แล้วจ้า นึ่งไว้กระป๋องนึง กะว่าจะให้กินให้จุกๆไปเลยจ้า แล้วก็ตักพร่าของเรานี่โปะลงไปข้างๆแบบนี้นะ วันนี้ไม่มีแตงกวาสดแต่ว่ามีแครอทนะ แครอทสดๆ ปอกให้ดีล้างให้ดีเอามากินแกล้มกันจ้า ให้อร่อยเพิ่มไฟเบอร์ นี่เลย เฮ้ย อร่อยอยู่นะ นี่ไม่อยากจะชมตัวเองนะ แต่ว่าเอ้ยมันอร่อยจริงอยู่ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ จิ้มจิ้มเข้าไป ไม่รู้ว่าเพื่อนๆ มาเห็นคลิปนี้กันตอนกี่โมงนะ หิวหรือเปล่าทุกคน เพื่อนๆอยู่ส่วนไหนของโลกกันบ้างอะ ทำอะไรกินกันยังอะ มีอุปกรณ์มีวัตถุดิบอะไรให้ทำกินแบบนี้ได้บ้างไหมอะ เนี่ยกินอะไรแบบนี้แล้วช่วยให้หายคิดถึงเมืองไทยไปได้หน่อยนึงนะ เออ กินแซ่บ ขอตัวกันนะทุกคน